การใช้สื่อออนไลน์อย่างไรไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ สื่อสังคมออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ทวิตเตอร์ ยูทูบ ถูกนำมาใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างครอบครัวและเพื่อน สื่อออนไลน์มีทั้งประโยชน์และโทษ ควรคิดให้ดีก่อนเปิดเผยข้อมูล สิ่งที่ไม่ควรเผยแพร่ บัตรประชาชน พาสปอร์ต ตั๋วเครื่องบิน เพราะอาจก่อให้เกิดโทษ คิดให้รอบคอบ พิจารณาก่อนกดไลค์ กดแชร์ สื่อสังคมออนไลน์มีความสะดวกรวดเร็ว นิยมใช้ติดต่อสื่อสาร นัดพบ ทำให้มีการปลอมแปลงข้อมูล ให้เกิดความน่าเชื่อถือ อาจทำให้ถูกหลอก หรือไม่ได้รับความปลอดภัย อย่าลืมป้องกันตัวก่อนตกเป็นเหยื่อง่ายๆ หนึ่ง คิดให้ดีก่อนเปิดเผย สอง พิจารณาก่อนแชร์ สาม ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เพียงเท่านี้ ท่านก็สามารถใช้สื่อออนไลน์อย่างปลอดภัยได้แล้วค่ะ